โอเค เราค้างกันไว้ที่ข้อ 3 เนาะ เขาบอกว่าไอน้ำอุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียสจำนวน 3 กรัม กลายเป็นน้ำอุณหภูมิ 12 องศาเซลเซียส จะต้องลดพลังงานความร้อนกี่แคลอรี่ กำหนดให้ความร้อนแฝงของการหลอมเหลวของน้ำแข็งเป็น 80 แคลต่อกรัม L หลอมเหลวของน้ำแข็งหมายความว่าไง หมายความว่า L เนี่ยมันคือ เปลี่ยนจากของแข็งเป็นของเหลวหรือเหลวเป็นแข็งใช่ไหม ส่วนอันนี้คือ L ของการเปลี่ยนเหลวเป็น I หรือ I เป็นเหลว ทีนี้เราก็มาเขียนลำดับขั้นตอนว่ามันต้องการจะเปลี่ยนอะไรเป็นอะไร หนึ่งเลยคือมันมีไอน้ำ 100 องศาเซลเซียส นี่คือจุดเริ่มต้น ทีนี้ต้องการที่จะลดให้เป็นน้ำอุณหภูมิ 12 องศาเซลเซียส นี่มันถึงจุดเดือดแล้วถูกไหม พอถึงจุดเดือดแล้วแสดงว่ามันเปลี่ยนเป็นน้ำได้เลย ต้องเปลี่ยนเป็นน้ำก่อน 100 องศาเซลเซียส หลังจากนั้นค่อยเปลี่ยนอุณหภูมิ จนกลายเป็นน้ำ 12 องศาเซลเซียส ทีนี้ก็มาดูว่าแต่ละขั้นมันต้องคำนวณยังไง อันนี้คือการเปลี่ยนสถานะใช่ไหม ก็ต้องจับเท่ากับ ml ส่วนนี้คือการเปลี่ยนอุณหภูมิ ก็ต้องจับเท่ากับ mc delta T ทีนี้ ml ในที่นี้เราก็แทนเข้าไป m คือ 3 กรัม L คือเราต้องเลือกจากเปลี่ยนเหลวเป็น I ถูกไหม ก็เป็น 540 เท่ากับ 1620 แคล ต่อไปเปลี่ยนสถานะ เอ้ย เปลี่ยนอุณหภูมิเป็น 3 C น้ำคือ 1 เนาะ แล้วก็ delta T ก็คือ 100 ลบ 12 เท่ากับ 88 88 คูณ 3 เป็น 264 แคล เพราะฉะนั้น Q รวมจะเท่ากับ 1620 บวกกับ 264 ตอบ 1884 นั่นเอง ตอบข้อ 3 อ่ะ ทีนี้จากกราฟการทดลอง น้องคือพี่อัดให้เนี่ยน้องสามารถหยุดเทปแล้วก็จดเองได้เนาะ เพราะฉะนั้นพี่จะไปเลย <laughs> 4 จากกราฟการทดลองจงหาความจุความร้อนจำเพาะของของเหลว โดยของเหลวมีจุดเดือดอยู่ที่ เอ้ย จุดหลอมเหลวอยู่ที่ 40 องศาเซลเซียส อ่ะ กราฟมันมีตัวเลขหายไป มันเพิ่มทีละ 20 ก็เป็น 40 60 ใช่ไหม แสดงว่านี่คือจุดหลอมเหลว จุดหลอมเหลวคืออะไร เปลี่ยนจากแข็งเป็นเหลว หรือจากเหลวเป็นแข็งใช่ปะอ่ะ ทีนี้เขาบอกให้หาความจุความร้อนจำเพาะของของเหลว แสดงว่าจุดที่เราสนใจก็คือหลังจากที่มันหลอมเหลวไปแล้วได้เลย ทีนี้เขาบอกว่าอัตราการให้ความร้อน ของการทดลองนี้เท่ากับ 1 กิโลจูล ต่อกิโลกรัมคูณนาทีคืออะไร พี่แยกสีแล้วกันนะ เขาบอกว่ามันคือ 1 กิโลจูล แสดงว่ามันคือ 1,000 จูลใช่ไหมต่อ กิโลกรัมคูณนาที ทีนี้สิ่งที่โจทย์ต้องการคือโจทย์ต้องการให้หา C ความจุความร้อนจำเพาะของของเหลว C เท่ากับเท่าไหร่ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถาม ทีนี้เราจะทำยังไงดี เรารู้ว่า Q เท่ากับ mc delta T ใช่ไหม ตอนนี้เรารู้อะไรบ้าง เรารู้แค่ delta T จากตรงนี้ว่า delta T ตรงนี้มันคือ 60 ลบ 40 อันนี้คือแกน y มันคืออุณหภูมิองศาเซลเซียสเนาะ คือ 20 องศาเซลเซียส อ่ะ ทีนี้ เราก็ไม่รู้อะไรอีกเลยนอกจากนั้นใช่ป่ะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราย้ายข้าง m ไปหาร เราจะได้ว่าหน่วยของอันเนี้ย มันคือ จูลต่อ กิโลกรัมถูกปะ เพราะว่าหน่วยของ Q หรือหน่วยของพลังงานความร้อนคือจูล ส่วนหน่วยของมวลคือกิโลกรัม ทีนี้ จากที่เรารู้ว่าอัตราการให้ความร้อนอะ มันคือเท่านี้ ซึ่งหน่วยของมันคือ 1,000 กิโลจูลต่อ เอ้ย 1,000 จูลต่อกิโลกรัมคูณนาที แสดงว่าถ้าสมมุติว่าเราสังเกตจาก กราฟนี้ว่า ช่วงเวลาที่มันให้ความร้อนจนเพิ่มขึ้น 20 องศาเซลเซียสเนี่ย มันคือ 2 นาที T เท่ากับ 2 มิล ถ้าเราเอา 1,000 กิโลจูล เอ้ย 1,000 จูลต่อกิโลกรัมคูณนาที มาคูณด้วย 2 นาทีอย่างนี้ หน่วยของนาทีมันจะตัดกันไป แสดงว่าอัตรา ต่อมวล อัตราให้ความร้อน ที่เทียบโดยมวลเฉยๆเนี่ย มันก็จะเป็น 1,000 จูลต่อกิโลกรัม หน่วยตรงกันยัง หน่วยตรงกันแล้ว แสดงว่าทั้งก้อนเนี้ย ไอ้ 1,000 จูลต่อกิโลกรัมเนี่ย มันก็คือ Q ส่วน M นั่นเอง แสดงว่าเราเอาเข้าไปแทนได้เลย มันก็จะเป็น เอ้ย เดี๋ยวมันคูณ 2 อยู่ถูกปะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น 2,000 มันก็จะเป็น 2,000 เท่ากับ C คูณกับ delta T ซึ่ง delta T คือ 20 องศา เราก็จะได้ว่า C เท่ากับ 100 ชึบ จูลต่อกิโลกรัม คูณด้วยองศาเซลเซียส เพราะว่าเดลต้า T คือองศาเซลเซียส คำตอบก็คือ ข้อ 1 <coughs> ต่อไป ข้อ 5 อ่ะ ทีนี้เป็นเรื่องของการผสม เขาบอกว่าผสมน้ำ 4 ลิตร อุณหภูมิ 30 องศา กับน้ำ 8 ลิตร อุณหภูมิ 33 องศา อุณหภูมิสุดท้ายจะเป็นเท่าไหร่ เราก็ตั้ง Q ลด เท่ากับ Q เพิ่มใช่ป่ะ ที่พี่ได้บอกไป ทีนี้อันไหนเป็นตัวลด อ่ะ เรามาแปลงหน่วยให้มันเท่ากันก่อนดีกว่า เราใช้เป็นหน่วยองศาเซลเซียสแล้วกันเนาะ อุณหภูมิ 333 เคลวินมันคือกี่องศาเซลเซียส เราต้องทำยังไง ลบกับ 273 คือองศาเซลเซียส เท่ากับเคลวิน ลบ 273 สามารถกลับไปทวนก่อนหน้านี้ได้ เพราะฉะนั้นมันก็จะเท่ากับ 60 องศาเซลเซียส โอเค มีของผสม 2 อัน คือ 30 องศาเซลเซียส กับ 60 องศาเซลเซียส แสดงว่า temp ผสม ซึ่งในโจทย์ข้อนี้พี่จะแทนเป็นตัว T ตัวเดียวแล้วกัน มันจะต้องอยู่ระหว่าง 30 กับ 60 ใช่ไหม เพราะฉะนั้น Q ที่ลดก็ต้องเป็น Q ที่อุณหภูมิมากกว่า ก็คือไอตัวหลังนี้ คือน้ำ 8 ลิตร อุณหภูมิ 33 333 เพราะฉะนั้นก็จะเป็น 8,000 น้ำ 1 ลิตร บอกไงดี น้ำ 1 ลิตร หนัก 1,000 กิโลกรัม ถ้าน้ำ 1 กรัม เอ้ย น้ำ 1 มิลลิลิตร หนัก 1 กรัม อันนี้เราน่าจะรู้เนาะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า M ของมันคือ 8,000 คูณกับ C คือ 1 เดลต้า T มันคือ T ที่ มันคือ Q ที่ลด แสดงว่าอุณหภูมิตอนหลังมันต้องน้อยกว่า ก็ต้องเป็น 60 ลบ T เท่ากับ Q ที่เพิ่ม Q ที่เพิ่ม น้ำ 4 ลิตร เป็น 4,000 คูณกับ 1 คูณกับ T ลบด้วย 30 องศา อ่ะ ทีนี้คิดเลข พันตัดพันไปก่อนเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น 480 ลบ 8t เท่ากับ 4t ลบ 120 ย้ายไป จะได้ T เท่ากับ 50 องศา เซลเซียส แล้วทีนี้ 50 องศาเซลเซียสเขาถามเป็นเคลวิน เพราะฉะนั้นก็ต้องแปลงให้เป็นเคลวิน ก็จะเป็น 50 บวก 273 เท่ากับ 323 เคลวินนั่นเอง เรื่องของ ความร้อนก็จะประมาณนี้นะคะ